วิธีที่ 1 ดูแล
มิวกี้เราซื้อน้ำมาให้ ขอบใจนะ เกรงใจจังเลย เราเต็มใจ
วิธีที่ 2 เขียนจดหมาย
เราเอาจดหมายวางไว้ตรงนี้แหละ หวังว่ามิวกี้จะเห็นนะ นั่นจดหมายใครเนี่ย เอามาดูดีกว่า รักมิวกี้ บ้า ใครมาเขียนบอกรักเราเนี่ย
วิธีที่ 3 แต่งกลอน
มิวกี้ เรามีอะไรจะบอก อะไรหรอ ตั้งใจฟังนะ ฝากดวงดาวไปส่งความคิดถึง ฝากฟากฟ้าคอยคำนึงและห่วงหา ฝากก้อนเมฆเฝ้าดูทุกเวลา ฝากจันทราไปบอกว่ารักเธอ เธอบ้าไปแล้ว
วิธีที่ 4 ส่งข้อความ
เราไม่กล้าบอกรักมิวกี้อ่ะ งั้นเราบอกรักผ่านตัวหนังสือละกัน ไลน์ใครเด้งมาเนี่ย รักนะแต่ไม่แสดงออก บ้านะ
วิธีที่ 5 ใช้เพลงสื่อรัก
มิวกี้เรามีเพลงจะให้เธอฟัง เพลงอะไรหรอ เพลงนี้ไงล่ะ
แอบบอกรักเธอทุกวันได้ยินฉันบ้างไหมเธอ
วิธีที่ 6 คอยช่วยเหลือ
ได้ข่าวว่าเธอไม่ค่อยเข้าใจวิชาคณิตใช่ไหม ใช่แล้ว งั้นเดี๋ยวเราติวให้นะ จริงเหรอ ขอบใจนะ
วิธีที่ 7 เล่นมุก
เฮ้ยมิวกี้ พึ่งพึ่งพึ่ง พึ่งอะไรของเธอเนี่ยอย่ามาโกหกนะ ฉันไม่กลัวหรอก พึ่งจริงๆ พึ่งรู้ว่ารักเธอยังไงล่ะ บ้านะ
วิธีที่ 8 แกล้ง
แอบเอาปากกามิวกี้ไปซ่อนดีกว่า ปากกาเราหายไปไหนเนี่ย อยู่นี่ไง ทำไมเธอชอบแกล้งเราอยู่เรื่อยเลย
วิธีที่ 9 ให้เพื่อนไปบอก
เธอเป็นเพื่อนมิวกี้ใช่ไหม เราฝากไปบอกมิวกี้หน่อยดิว่าเราอะแอบชอบมิวกี้ ได้สิ มิวกี้มีคนแอบชอบเธออะ ใครหรอ
วิธีที่ 10 แอบมอง วิธีที่ 11 ให้ของแทนใจ
หัวใจของเราอยู่ที่หมาตัวเนี้ย เราฝากเธอเก็บไว้ด้วยนะ ได้เลย เราจะดูแลมันอย่างดี
วิธีที่ 12 บอกไปเลย
มิวกี้ เรามีอะไรจะบอก เราชอบเธอ พูดแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว